มันเกิดอะไรกับความรักเราเหมือนมีเรื่องมีราวเรื่อยไป ไม่เคยใช้เหตุผลคุยกันเลยสักครั้ง อยู่ไกลๆแต่ยิ่งห่างไกลคล้ายๆเธอมีอะไรปิดบังแม้ขอโทษเธอทุกครั้งเธอยังรำคาญ จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอยากเดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ที่ผ่านมาก็พยายามตามแต่ใจเธอทุกอย่าง จนบางครั้งความเป็นฉันมันหายไป ช่วยบอกกันสักหน่อยก็ดีถ้าหากวันนี้ฉันยังไม่ใช่ จะได้รู้ ว่าฉันควรไปทางไหนดี จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอยากเดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ
คุณเป็นอะไร
ฉันไม่รู้ แต่ฉันเบื่อ ได้ยินไหมว่าฉันเบื่อ
ถามจริงเถอะ เรายังรักกันอยู่หรือเปล่า
จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอยากเดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ช่วยบอกฉันมาจะได้รู้ ว่าควรรักเธอ ยังไง มันเกิดอะไร กับความรักเราเหมือนมีเรื่องมีราวเรื่อยไป ไม่เคยใช้เหตุผลคุยกันเลยสักครั้ง อยู่ไกลๆแต่ยิ่งห่างไกลคล้ายๆเธอมีอะไรปิดบังแม้ขอโทษเธอทุกครั้งเธอยังรำคา
เราจะไม่งี่เง่าใส่ดิวแล้วอะ
ญ จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอยากเดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งคิด
เรารักดิวนะ
ยิ่งเหนื่อยใจ
เรารักดิวนะ
ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมาจะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ช่วยบอกฉันมาจะได้รู้ ว่าควรรักเธอ ยังไง
พี่เสดิร์ดชุดใหม่ชุดที่ 8 รักจนไม่รู้จะรักยังไง วันนี้ในรูปแบบ CD มีจำหน่ายที่7-Eleven ร้าน CD ชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ดอกจัน 1237004
คุณจะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Grammy Gold ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel GMM Grammy Gold Official กดเลย
กลับมาช่วงนี้แน่นอนอย่างที่บอกไว้นะครับว่ามีสาวสวยอยู่กับเราตรงนี้นะฮะปรบมือต้อนรับน้องข้าวทิพย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวทิพย์นี่ก็อยู่กับเราในช่วง
เผือกมันบันเทิ
เผือกมันบันเทิง
เย้
งนี่นะฮะก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีวันสงกรานต์กับน้องข้าวทิพย์ด้วยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะนี่ก็พูดน้องไปความจริงฉันอายุน้อยกว่าเขานะแต่
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ว่าพี่เขาที่บอกว่าคือหน้าเธอไปไกลแล้ว
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
ให้
advance ไง advance นี่ก่อนอื่นให้น้องข้าวทิพย์นะฮะทักทายแฟนๆรายการในวันสงกรานต์แบบนี้สักนิดหนึ่งครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ กับพี่น้องนะคะ แฟนๆของมันเผือกเผาค่ะนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะ เย็นฉ่ำชื่นใจนะคะ ตลอดไปนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ทั่วทุกพื้นที่ด้วยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากนะฮะ
นะฮะวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะอยากจะถามข้อทิปนิดหน่อยว่า
ค่ะ
ตอนเด็กๆวันสงกรานต์เนี่ยเรามีวีรกรรมอะไรวันสงกรานต์ไหม
อืม โอ้ อยู่บ้านนี่เยอะเลยค่ะนะคะ ก็ในช่วงสงกรานต์ค่ะ ก็จะมีการประกวดเทพีสงกรานต์
อุ๊ย
ข้าวทิพย์ก็ได้ไปประกวดด้วย <chuckles>
เดี๋ยวทำไมต้องตกใจเยอะ
ไม่ฉันอยากจะเป็นแต่ฉันไม่เคยเป็น
อ๋อ น้องข้าวทิพย์อะไรนะเล่าให้เราฟังหน่อยเคยประกวด
<chuckles> ค่ะ เคยประกวดค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย
ค่ะ ตอนนั้นอยู่ม.2 ค่ะนะคะ ก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านไปประกวดที่ตำบลหนองสามสี
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ใส่ชุดสวยๆ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขึ้นเวทีแสดงความสามารถแล้วก็ตอบคำถาม
นี่ไงแสดงความสามารถพิเศษเราแสดงอะไรอ่ะ
ข้าวทิพย์มีร้องแล้วก็รำค่ะ มีรำแล้วก็ร้องเพลง
เมื่อ
มี
ใช่
กี้แค่นิดโชว์นิดเดียวน่าตกใจมาก
อ่อนช้อย
โชว์ให้เราดูตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะว่าโชว์ลำอะไร
ได้ค่ะ เอาเป็นเพลงของข้าวทิพย์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
สายลมแล้วก็โชยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลิ
อ่ะเฮ้
น โยกย้ายไปเสินเสินอลวาโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเคลียร์เสียงซอร้องเพลงคอแคนและซึ่งเสียงซึ่งหาละเสียงแค้นเจ้าตอนละเสียงซออดอ่อนนี่นางนองโอ้ยแค
โอ้โห
โอ้โห
น ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนี่เราร้องเพลงเพราะแบบนี้ตั้งแต่เล็กๆเลยอะฮะ
ก็จริงๆก็ฝึกมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคุณพ่อเป็นพระเอกหมอลำอยู่ที่บ้าน
อืม โอ้ยโอ
อ๋อ
้
ค่ะ
ย
คือหนูอยากจะรำมากๆเลยแต่
ค่ะ
อืม
ว่า ไปหาใครใครก็ไม่สอนน่ะอยากจะ
อ
อืม
ให้พี่ข้าวทิพย์มาสอนสักหน่อยนึง
า ได้ค่ะ
มันต้องทำยังไงอะคะมือ
เอารำยังไงเ
ยังไงยังไงยังไงอ่า
อานั่งหรือลุกดี <laughs> นั่งเนาะอย่างงี้ค่ะได้ค่ะสายลมและก็เชยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสินเสินอลวาโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเกลียเสียงสอร้องเพลงคอแคนและซึ้งอ๋อ
อย่างนี้เหรอ
โอเคนะฮะ
แต่
เอวก็ได้
อันนี้ คุณลำหรือสันนิบาตกินครับเนี่ย
คือรำเกินครูค่ะแต่ว่า
อืม
สวยนะคะ
มันมีท่าหนึ่งที่ปิดๆอย่างนี้คืออะไรอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นท่าแบบเอียงอายเป็นสำเนียงแบบเอียง
อ๋อ
อืม
อายค่ะ
ยังอายหนูก็นึกว่าแบบว่ามีครั้งหนึ่งหนูเคยไปถามครูคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายค่ะบอกว่าปิดข้างนี้เขาว่าเผื่อร้องไม่ดีเขาจะตบมาข้างนี้
อ๋
อ่า
แล้วบางคนปิดแบบนี้ปิดสองข้างเผื่อ
อ
อืม
อ๋อ
ตบมาสองข้างแต่ถ้ามาข้างหน้าเต็มเต็มค่ะ
อืม <laughs> ปิดไม่อยู่แล้วนะฮะเราทราบมาว่าน้องข้าวทิพย์เป็นคนที่จังหวัดอำนาจเจริญ
<laughs> ค่ะ
นะฮะอำนาจเจริญนี่เขามีประเพณีอะไรทำกันไหมฮะในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้
โอ้เยอะเลยค่ะนะคะก็จะมี
ยกตัวอย่าง
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะอันนี้เป็นประเพณีที่แบบมีมาตั้งนานแล้วเนาะนะคะแล้วก็มีแห่เขาเอิ้นแห่บุญนะคะก็มีกัณหาชาลีจะมี
อืม ครับ อืม
อืม
ตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านน่ะค่ะเป็นตัวแทนของกัณหาชาลีแล้วก็
อืม
ขี่เขาเรียกขี่ม้าหรือขี่ช้างอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะใช่แล้วก็มี
อ๋อ
รดน้ำพระอยู่ที่วัด
อืม
อ
อืม
อื
ม
ใช่ค่ะ
ืมนะฮะแล้วปกติอย่างเงี้ยตอนน้องเข้าทิพย์ วันสงกรานต์ในวันก่อนๆปีก่อนๆเนี่ยนะฮะเราทำอะไรบ้างได้ไปกลับไปบ้านบ้างไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสคือถ้าไม่มีงาน
อืม
ในช่วงแบบ ช่วงมีงานร้องเพลงก็จะแบบ โทรไปถามคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างพี่สาวเล่นน้ำกันยังไงเพราะว่าคิดถึงความหลังคือแต่ก่อนแบบตั้งพวกถังน้ำไว้แล้วก็จะ
อืม อืม อ่า
สาดเล่นกันสนุกสนานอืม
อืม
แต่ถ้าแบบ
นี่ นี่คือครอบครัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
คุณพ่อคุณแม่น่ารักมาก
อืมค่ะ
เราต้องถามน้องข้าวทิพย์นิดนึงว่าวันนี้น้องข้าวทิพย์โทรที่ฉันพูดเป็นน้องบ้างพี่บ้าง
อาๆ
เพื่อนบ้างหลายอย่างมากเลยนะฮะขอช่วงนี้ขอเป็นน้องแล้ว
ได้ค่ะได้ <chuckles>
ๆอ่า
กัน
ค่ะ
ถามน้องข้าวทิพย์ว่าวันนี้โทรไปหาพ่อแม่หรือยัง
ค่ะโทรไปแล้วค่ะ
โทรไปแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เกรงใจไงวันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยแล้วน้องข้าวทิพย์ก็
อืม อืม
ค่ะ
มารายการเราแล้ววัน
ครับ
ค่ะ
นี้มีงานอีกไหมคะ
มีค่ะนะคะ
นี่ไงงานแน่นเลย
ค่ะตอนเย็นก็ไปสวนสาธารณะค่ะที่แก่งกระเบาที่จังหวัดมุกดาหารอืม
มุกดาหาร
เดี๋ยวเสร็จรายการเราที่ต้องไปมุกดาหารเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
อาจจะต้อง
ค่ะ
คิวแน่นมากๆคิ
พึ่งประตูโดเรมอนแล้วล่ะแบบนี้
<chuckles>
ทันเครื่องบินไงนะฮะ
วแน่นจริงๆ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆนะฮะน้องข้าวทิพย์ที่มุกดาหาร
ค่ะ
อืม
อืม
ก็สามารถไปรอดูได้เลย
อืม
ค่ะ
นะเดี๋ยวเขาน้องข้าวทิพย์จะบึ้งไปเลย
อ่า
<chuckles>
นะครับทีนี้คุณทอมน้องข้าวทิพย์คะรายการ
ค่ะ
ค่ะ
เราเนี่ยก็จะมีประเด็นฉะเผือกต่างๆนานาว่ามีประเด็นมาให้พูดคุยกัน
อืม
อืม
วันนี้ประเด็นฉะเผือกของเราก็คือ
ค่ะ
พี่นางศิริพร
อืม
วันสงกรานต์อยากสาดน้ำใครนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ณเดชน์กับ
พี่เวีย
พี่เวียนะฮะ
โอ
แล้วถ้าเป็นน้องข้าวทิพย์ล่ะฮะ
้ ค่ะ
อยากจะสาดใครดี
อ๋อให้เลือกสองคนนี้ใช่ไหมคะ
ใครก็ได้เลย
ให้เลือกพิธีกร
อืม
ผู้ชายกับพิธีกร
อ่า
กระเทย
อ๋อ เออจริงๆข้าวทิพย์ชอบแบบสนุกสนานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้เลือก
ก็สนุกสนานอ่ะก็สนุกสนานแล้วก็โปรโมทไปนิดนึงสิ
อ๋อเอาเป็นว่าใครดีถ้าเป็นแบบสาวๆคงอยากจะเลือกคุณอุ่นนะคะ
คุณอุ่น
แต่ถ้าเป็นแบบ เออ <laughs>
เดี๋ยว พี่เข้าที่เวลามองหน้าเหมือนส่องพระเก่าๆอ่ะ
นี่นี่ส่องอย่างนี้เลยนะ
เหมือนแบบถ้าเป็นคนใต้นะถ้าเป็นคนใต้แล้วเขาจะสอนแล้วพูดคำเดียว ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะน่ารักข้าวทิพย์ข้าวทิพย์ชอบศาสตร์คุณทอม
น่ารัก อ๋อ สาดแต่น้ำนะแต่ว่าคู่ถังอย่าปิวมาด้วยนะ
นี่ โยนไปทั้งถังเลยนะฮะ โอเคฮะก็เดี๋ยวเรายังคุยกับน้องข้าวทิพย์ต่อช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พัก
ค่ะ
ค่ะ
ความสนุกสนานก่อนนะฮะแต่บอกเลยว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราเจาะประเด็นหนักกว่านี้อีก
ค่ะ เอาสนุกมันกว่านี้เลย
อื ม
ใช่นะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับผม
ค่ะ
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟน
20 ปีแกรมมี่โกลด์
ทำแทน